ละละละ
เจ้า
ไปไหน
แล้วจะไปอาบน้ำ
นี่ก่อนมานี่ก่อนนี่ก่อน
หยัง
มาอยู่ใกล้ๆเขยนี่ก่อน
อะหยังมันเป็นยังไงมันมีอะหยัง
จะไปอาบน้ำกะ
เจ้า
เดี๋ยวก่อน
ยังไงเจ้า
อ๋อ นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน
อะ
จะไปอาบน้ำอืม
ก็แล้วว่าจะไปอาบน้ำเนี่ย
ใจเย็นๆ
เจ้า
ขอย่าง
อะหยัง
ลบหนวดให้เคยกัน
แล้วฟังไปอาบน้ำ
โอ้ยไม่ต้องฟัง ถ้าล่าลบหนวดให้เขย เขยให้เส้นละสิบบาท
ได้นะ มาอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำก็ได้
เออ แน่แน่แต่กันแน่แนบไม่ไหนอะลากขึ้นมานั่งบนนี่เลยเดี๋ยว การลบหนวดนี่มันต้องหนุนตักนะ
อ๋อกะอ่ะหมอ
แม่น โอ้ยเป็นบุญวาสนาของเคยแท้ๆ
เคยจ้างลาดอะไรก่อ
เส้นละสิบบาท
ได้กะเอายัง
จ้ะ
หนึ่งเส้นสิบบาท สองเส้นสาวบาท สามเส้นสามสิบบาท
อื มเคยมีความสุขที่สุดเลยล่ะเฮ้ย
อืมเอา
อีล่า
เจ้า
นี่หยัง
ลกหนวดให้เขยนะกะ
ปัดทอหนวดมีของตัวเก่าบัลลบคนเดียวอีล่าโลเฮอั
ม นมันลกบาลูตั้งมันบ่มีแว่นก็เลย ล่าลก มันก็เป็นรายได้ให้ล่า
อ๋ออันแบบเป็นหยัง
เส้นสิบบาทก็เหรอพี่
ปี้ลกฟรีมา
อ๋อกะ
อีล่าอย่าไปไหนประเดี๋ยวเนี่ย
เอามามา ไล่ไปอาบน้ำนะเจ้าเจ้า
ไปเลย เดี๋ยวปี้จัดการเอง
อะไรไปเด้อ
สูสู
ไล่ไปอาบน้ำ
เออ
สู
ก่อนเด้อ
เออ
สูสูเฮาเฮาบ่ลกเด้อก็ได้
มา
ฮะ
นั่งลง
นะ
นอนลง
มันมันวันนี้มันเป็นวันเสีย
ลกนอนลงสู
ครับผม
เออ นวดนักหน่ะสูเนี่ย นอนมานอนมานอนมา
เฮ้ย
โอ้มันต้องเสี่ยงสตางค์เลย โอ้หนักใบหนักบอดอีลำเหลือเสียเวลา มันต้องใจกิมสู
ฮะ
ใจนี่
อิหยัง
สำหรับสูนะ มันต้องใจมีดกลใจนี่ ใจนี่ถากเอาถากไปเลย มันจะได้เสี่ยงไวยๆสูมานี่
โอ้
มานี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้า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 ติดธุระ
ทุระหยัง
ข้าจะข้าจะไปเกี่ยวหญ้าให้งัวก่อน
มานี่ มานอนมานอนมานอนถากถากถากนอนมา
เออบอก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 กวนละบอกกวนละ
มา